คณะกรรมการฮอบอซ่าเนอร์เต้ชุดอยู่ขนาดนี้ นะครับเป็นเจ้าของว่าวหมายเลข15เนอร์คณะกรรมการเฮา โอซ่าตัวเนอร์ ที่ชุดอยู่ขนาดนี้
เจ้าบ้านเขามาช่วยยก
เป็นเจ้าของว่าวหมายเลข15นะครับสายยาของเปิ้ลสันกำแพงโคมลอยนะครับ
เออ
มาจากสันกำแพงนะครับจุดขบวนแล้วนะครับหมายเลข15เด้อคณะกรรมการเฮา จุดขึ้นสู่ท้องฟ้าอยู่ขณะนี้เป็นหมายเลข15สายยาของเปิ้ลนะครับสันกำแพงโคมลอยมาจากสันกำแพงนะครับสโลแกนของเปิ้ล
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเต
คือท่านขึ้นชื่อเรื่องลือโคงามเขตทางโคนมชื่นชมหัตถกรรม
ภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังพลัง
นี่สโลแกนของ อำเภอสันกำแพงเฮานะครับ ยังติดลูกเล่นอยู่นะครับยังติดลูกเล่นอยู่นะครับบนท้องฟ้า
หลวง หลวงไม่นอนหลวง หลวงเบิ้ล
กรรมการเนอะกรรมการไปเอาต้นพระป่าลงมากำ
กำลังชุดอยู่นะครับ ติดลูกเล่นอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
ช่วยกันนะครับคณะกรรมการ
ยังติดลูกเล่นอยู่นะครับ ปล่อยห่างลงมาสิ้นสุดนะครับนี่
อุป